เอาละครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับผมเน็ตเองจาก Honda Big Wing Thonburi นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมกันนะครับว่าเจ้า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม เนี่ยมีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนมารีวิวกันนะครับผม อยู่ไหนเอ่ยเอาอยู่นี่ ไปครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคก็สำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ต้องเท้าความก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยได้มีการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยยังไม่ได้มาเอาเฉยๆนะครับผมก็เราจะไม่แตะต้องรถเขากันนะครับแต่ว่าเราจะพาดูรายละเอียดแต่ละจุดกันนะครับผม โอเคแล้วสำหรับตัว Serial Number ของรถคันนี้นะครับจะเป็น Serial Number สามสิบเก้า นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยคันที่ สามสิบเก้า ของโลกนะครับผม แล้วก็บนโลกนี้จะมีทั้งหมดนะครับสองร้อยสิบสามคันใช่ป่าวะ อ่าโอเคคิดว่าใช่ อ่านี่ครับเป็นสองร้อยสิบสามคันทั่วโลกนะครับอันนี้ผมเอาข้อมูลมาให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆอันนี้ผมเห็นบ่อยแล้วนะฮะผมโอเค ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะครับจากที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น part คาร์บอนเป็นหลักเลยนะครับตัวนี้เป็น pure carbon เลยนะฮะ นี่ดูได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะบางมากถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปจับไปยุ่งกับรถคันนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็คือขายบ้านเลยนะฮะอ๋อล้อเล่นนะครับผมโอเคก็ไปกันต่อนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับด้วยสเปคของเขานะครับเขาเนี่ยจะมาใน ขนาดเครื่อง เขาบอกว่า หนึ่งพัน ซีซี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเพียงเท่านั้นนะครับรถคันนี้เนี่ยจะมีการจำลองแบบนะครับมาจากรถ MotoGP แต่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้นั่นเองนะครับผมแล้วความพิเศษของรถคันนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตแต่ละจุดแต่ละจุดต่างๆนะครับการงานประกอบนะครับมันก็จะให้ความที่รู้สึกว่าเรียบหรูดูแพงนะครับแล้วก็ อ่าดูเช่นตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นพวกรถสไตล์ที่แบบว่าเป็น Luxury Car ขึ้นไปนะครับมันก็จะมีความละเอียดความเป๊ะเลยนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมโอเคสำหรับตัวเบรกที่ให้มาเนี่ยก็จะได้ตัว Brembo นะครับผม นี่โอ Öhlins นะฮะ โอเคก็พาดูอะไรกันอีกดีนะอ่ะชุดสีแล้วกัน หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคนจะสงสัยว่าเอ้ยชุดสี อาร์ ซี สองหนึ่งสาม เนี่ยมันเหมือนกับพวก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ หรือเปล่า คำตอบของผมนั้นก็คือไม่เหมือนนั่นเองนะครับผม โอเคก็ อันนี้นะครับจะเป็นชุดสีของ หกห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดสีของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม นะครับ สำหรับตัว อาร์ ซี นะครับมันจะมีความครีมแล้วก็มีความนวลของเนื้อสีเนี่ยที่มากกว่า มองไปแล้วเนี่ย feeling เนี่ยมันจะออกแนวเหมือนพวกเครื่องบินอ่าอันนี้ feeling ผมคนเดียวนะครับจากเน็ตนะฮะ เป็น feel เครื่องบิน ผมรู้สึกอย่างนั้น ไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวล้อนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจเลย แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องน้ำหนักฮะ อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับผม โอเคอ่ะเก่งว่าพี่ได้คุยคนเดียวได้ด้วย <laughs> ครับผมสำหรับตัวที่นั่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ที่นั่งมาสำหรับหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็สำหรับที่นั่งนะครับ ถ้าเกิดจากที่ผมเคยเห็นนะ ส่วนใหญ่ไอ้ที่นั่งแบบเนี้ยเขาจะไปใช้ในสนามแข่งกันหรือไม่เขาจะปาดแปะเป็นพลาสติกไปอย่างเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชเอ้ยไม่ใช่พูดผิด เดี๋ยวเรามาเชิญ เอ้ยพาเดินดูพวกรู aerodynamic ต่างๆ กันดีกว่านะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนะ ที่น่าสนใจ นะครับผม นี่ มันก็จะเข้าจาก ด้านนี้เลยนะครับนี่ใหญ่มากนะครับ โอ้ สุดจัดประหลาดบอกนะฮะ นี่นี่คือ ล้อหน้านะครับผม นี่ครับ ยางเป็น Bridgestone นะฮะ โอเค ก็ เกียร์ยงเกียร์ยงอะไรมันก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือมันมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ให้มา ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยนะฮะ โอเค ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม ผมเนี่ยก็พยายามจะไม่เข้าไปยุ่งกับเขาเยอะละกันนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าผมทำเป็นรอยทำหักนู่นนี่นั่นขึ้นมาก็คือขายรถขายบ้านทิ้งเลยนะฮะ ใช่ครับอ้าว สวัสดีครับ อุ้ย มีสองคนเลยเหรอเนี่ย โถเอ้ย วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม อยู่ครับจาน
ครับ
จานช่วยรีวิวคันข้างหลังด้วยได้ไหมฮะ
ครับผมก็คันนี้ก็น่าน่านะครับครับผมก็
น่ารักไหมฮะ
คุณสมบัติคือใครมีตังค์ซื้อครับใครไม่มีตังค์ก็ซื้อได้จริงครับแต่ต้องเป็นหนี้ครับ
อ่า เฮ้ยแล้วจะ แต่มันไม่มีตังค์ไงพี่
ครับผมเป็นหนี้ได้
อ๋อโอเค ถ้าเกิดชอบก็มากดได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่พร้อมเป็นหนี้นะครับผมผมก็ไม่มีขายนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยขายไปแล้ว นะครับผมแต่ว่าทางเราเนี่ยก็ยังได้จัดแสดงไว้ให้ลูกค้าเฉยๆนะครับพอดีว่าเขาเนี่ยได้มีการฝากรถไว้กับเราก่อนนะครับแต่ทางเราเนี่ยก็ได้จัดเตรียมแล้วก็ดูแลรถของทางลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับอยู่ในห้องแอร์ในการ ปัดฝุ่นอะไรให้อย่างเรียบร้อยนะครับซึ่ง ในรถที่จะสามารถฝากไว้ได้เนี่ยอันนี้ผมจะขออนุญาตบอกก่อนเลยนะครับว่าปกติเนี่ยเราไม่ได้ให้ฝากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยที่เป็นลูกค้า Exclusive จริงๆเนี่ยหรือว่ารถเนี่ยมีความพิเศษมากๆของมากๆจริงๆเนี่ยเราก็สามารถ เอ่อขออนุญาตเพื่อเอาจอดไว้ได้นะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ย ซื้อรถไปแล้วแต่ว่าสถานที่จอดยังไม่มีหรือว่าวิธีการดูแลเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับก็เลยยังไม่อยากจะเอากลับบ้านไปนะครับผม ก็สำหรับโมเดลคันนี้นะครับจะเป็น ซี บี อาร์ สาม อาร์ เอส พี Firebase นะครับที่มีการทำลายขึ้นมาใหม่เป็นตัวลายกล้อง จี พี นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ serial number หนึ่งทับสามนะครับสามคันทั่วโลก โอเคหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยใช่ไหมเฮ้ยพี่รถมันจอดอยู่ที่นี่โคตรนานเลยทำไมพี่แม่งมาทำรีวิวตอนนี้เนี่ยก็ผมต้องเรียนตามตรงนะครับผมว่า รถคันนี้นะครับผมก็เพิ่งจะนึกออกเหมือนกันอ่าเรียวเลยเรียลลิตี้นะครับผมโอเคสำหรับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมใครที่สนใจคันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน Triple R เอส พี Firebase สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้เนี่ยสามารถสั่งจองหรือว่าสั่งซื้อกับทาง Honda Big Wing Thonburi ได้เลยนะครับผมเพราะว่าทางเราเนี่ยสามารถจัดจำหน่ายได้เป็นที่เรียบร้อยแวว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 พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด สามจุดสองเก้า นั่นเองเองเองแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการตัว สาม อาร์ ตัวปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับผมผมก็ต้องเรียนตามตรงเรียนตามตรงเลยว่ายังมีอยู่นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณอยากได้อะไรคุณลองทักเข้ามาสิเดี๋ยวผมจะเสนอให้อ่า หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจนะครับหรือว่าอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่ลองทักเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไหนๆเราก็พาเดินดูรถ limited ทั้งสองรุ่นแล้วเดี๋ยวเราขอพาเดินดูเสื้อการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับว่า มีความคุ้มค่าขนาดไหนนะครับผม อ่าโอเคสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ เสื้อเนี่ยบอกตามตรงว่าใหม่มากๆเป็นเสื้อหนังนะครับผม โอเคราคาเนี่ยอยู่ที่ เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับลดลงมาจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเหลือ เก้าพันสามร้อย บาทเพียงเท่านั้นหายไปเลยนะครับ เก้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ทันทีครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยอันนี้ผมเลือกเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อกาดดีๆราคาย่อมเยานะครับตัวนี้เลยนะครับผมราคาป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรามีเสื้อกาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนอ่า Helmet นะครับผม New Helmet Promotion มันจะเป็นอ่าโซนหมวกกันน็อกนะครับ ว่าเอ้ยช่วงนี้เนี่ยมันมีลายไหนเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็มีลายอะไรใหม่บ้างนี่ก็จะมีป้ายราคาบอกอะไรเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้แนวแฟชั่นเนี่ยก็ทางนี้เชิญได้เลย แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการ performance นะครับ ผมก็มีตัวที่แนะนำเหมือนกันช่วงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายออกทริปนะครับ หรือว่าเน้นใช้ความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วก็หมวกเนี่ยต้องการให้มันมีความหลากหลายในลูกเดียวนะครับ ก็แนะนำเลยว่าเล่นเป็นเปิดคางนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำเป็นทรงสปอร์ตได้มีทาง aerodynamic เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีแว่นมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะครบเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็คือซื้อหมวกกับทาง Honda Big Wing Thonburi ตอนนี้นะครับ ได้ทันทีนะครับผมสปอตไลท์ไม่ใช่นะฮะเป็นหูฟังบลูทูธนะครับผมอ่าค่อนข้างน่าสนใจเลยแล้วก็นี่นะครับผมหมวกคอลเลกชันของตัว เอช ทู ซี นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน แต่ว่าค่อนข้างสวยมากเลย เห็นแล้วเนี่ยนึกถึงอ่านักประดาน้ำเลยนะครับผม โอเคสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ Honda Big Wing Thonburi ได้เลยนะครับ